สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแฉเจ้าหน้าที่อบตลางาน สี่สิบห้า วันไปเป็นผีน้อยแถมกินเงินหลวงฟรีรู้สาเหตุทำได้ร้องอ๋อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านได้ออกมาเปิดโปงสาวพนักงานอบตลางาน สาม เดือนไปเป็นผีน้อยที่ประเทศเกาหลี สี่สิบห้า วันก่อนถูกทางการเกาหลีจับได้ส่งตัวกลับประเทศไทยแต่ที่ผิดปกติคือทางอบตยังให้เงินเดือนและทำงานเหมือนไม่เคยเกิดเรื่องอะไรขึ้นโดยทางเพจได้เล่าเอาไว้ว่ามีเรื่องเล่าให้ฟังพนักงานคนหนึ่งของอบต.อาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดตำแหน่งผู้ช่วยการคลังเมื่อเดือนมกราคม สองห้าหกหกแปลงกายเป็นผีน้อยบินไปทำงานที่เกาหลีแต่ยังมีชื่อกินเงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบ บาทที่ไปแบบนี้ได้ก็เพราะนายกเซ็นอนุมัติให้เหตุเป็นบ้านหลังน้อยๆของปอไปอย่างยาวนาน สาม เดือนจนต่อมาปลายเดือนมีนาคม หกหก ก็พบจุดจบโดนตม.เกาหลีจับส่งกลับผีน้อยอบต.เลยกลับมาทำงานเหมือนเดิมขั้นสุดของการลาจากพนักงานผู้ช่วยการคลังอบต.อาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดแปลงกายเป็นผีน้อยไปเกาหลีใช้สิทธิ์ลาเต็มสูบช่วง สิบ วันแรกที่ไปตั้งแต่วันที่ สามถึงสิบหก มกราคม สองห้าหกหก ใช้ลาพักร้อนจากนั้นวันที่ สิบเจ็ด มกราคมถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมตัวไม่อยู่แต่ยื่นขอลากิจอีก สี่สิบห้า วันต่อมาก็เกมโดนตม.เกาหลีจับถูกส่งตัวกลับมาถึงก็ขอลาป่วยอีก สอง วันสัปดาห์ต่อมาจึงกลับเข้าทำงานที่อบต.เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สาม เดือนตัวอยู่เกาหลีรับเงินเดือนหลวงฟรีๆขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ